เดี๋ยว62,000ครับนี่
โอ้อันนี้ 62,000
แม่ลูกซีไว้
เปิดไปเท่าไหร่นี่พ่อ
90,000ครับ
90,000เบิง
สาว
สาวจักปีครับพ่อ
ว่า21 เดือนครับ
โอ้ซื้อไปนี่พร้อมผสมตัวนี้
ครับลูกซีไว้096
โอ้แม่ท้องตัวนี้ ท้องจักเดือนเหรอ
ไทย ตรงๆเนี่ย
เปิดไปเท่าไหร่เนาะพ่อนี่ 35,000ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาต่อกันคลิปที่2ค่ะ ยังอยู่ในบรรยากาศของตลาดเชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ ไปต่อกันค่ะ
เพิ่นบ่เห็นเจ้าของเพิ่น แต่ว่าเป็นตาส่งหายค่ะยางใส่เฮาโหลดไหม โอ้นี่ค่ะเจ้าของเพิ่น
แต่ว่าต้นนั้น57,000อยู่บ่
งัวพ่อค้ำตัวนี้งัวพ่อค้ำปลาติวตัวนี้
ไปลาไปนั่งอีพ่อ
<laughs> พ่อเดี๋ยวถามพ่อเพิ่น งัวพ่อบ่จ้าสวัสดีค่ะ เปิดไว้เท่าไดพ่อนี่
ตัวนี้เปิดไป60,000
60,000
ครับ
60,000นะคะ
ผสมสติงเล
ผสมสติงเล่มีใบมีหลอด
หนึ่งรอบแมนแมน
ผ่านหนึ่งรอบแล้วแต่ว่างวดตัวนี้อ้วนแห้งเด้อค่ะ โครงสร้างดี
ลูกสองในท้องครับ
โอ้ลูกที่สองในซอ
SS 201
นี่ค่ะ ผสมสติงเล่ไว้นะคะ ใบหลอดครบนะคะ นี่ค่ะ
ผสมแท้ผสมจริงไม่ได้เสียบใบ
16พฤศจิกา65คลอด3กันยา66ผสมแท้ผสมจริงไม่ได้เสียบใบนะคะ ผ่านรอบนึงแล้ว ป้านงวดตัวนี้ไหม โครงสร้างดีแห้งเนาะพอเนาะสีก็ดีหนาก็ดี
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้อง เบิงเบิงเด้อค่ะ เครื่องดำนะคะ แข้งขาดีถ่ายงามค่ะ นี่ค่ะ พอมีตัวเดียวนี่บอก
นี่ตัวเดียวครับขายไปละสองสามตัวลง
อันนี้เด
อันนี้ตัวนี้เปิดไป62,000ครับ
โอ้อันนี้62,000
ลูกซีไว้
อันนี้ลูกซีวาย
ลองกันได้นิดหน่อยครับ
โอ้62,000ลูกซีวาย
แข้งขาขาดีจ้ะ
แข้งขาดีเนาะค่ะลูกสาวซีวายนะคะเดี๋ยวเบื้องหน้าค่ะ สีแหมสีเม็ดมะขามใหม่ๆเลยเด้อค่ะ ตัวนี้สีงามแห้งลูกสาวซีวายค่ะ เล็บค่ะ แข้งขาดี นมกับซีเนาะ
นมซีนมซี
โอ้งามค่ะงามลูกสาวซีไว้นะคะ พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
เบอร์โทรตัวนี้095
เบอร์ตัวนี้
ครับ 095 147
095147
6727
6727 ค่ะ
ห้อยคำปะติวครับ
หอยค้ำปลาติวค่ะ
ตัวนี้เบอร์ยัง
ตัวนี้
082
082ค่ะ
750
750ค่ะ
5048
5048ค่ะ
โอ้
ห่างโอ้คือเขาละ
พ่อโอ
แมน
พ่อโอค่ะอ๋อพ่อโอผู้ว่างหันนี่แม่นบ่
เอาหัวไป
แมนแมนแมน
<laughs> พ่อโอผู้ว่างหันนะคะพ่อเราบอกว่าต่อรองได้ตลอดเลยเด้คันเป็นพ่อโอน่ะแล้วว่า
ครับมันจะง่ายโทรคุยกัน
โทรหากันเลย
โทรหาเลยขอคำนี่แล้วก็ต่อรองได้คือกันเนาะพ่อเนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
โทรหาพ่อเราเลยตัวนี้งามแห้งเด้อจ้ะ
ส่งฟรี 100 กิโลพุ่นละ
แมนค่ะส่งฟรี100 กิโลนะพ่อคำว่า
ครับครับ
ค่ะ
100 โลกะบวก
บวกค่าน้ำมันไปเล็กน้อยครับมาซอย
ค่ะ ถ้าเกิน100 กิโลกับบวกค่าน้ำมันนิดนึงก็ถือว่าซอยกันเนาะค่ะน้ำมันกับแพงเนาะช่วงนี้เนาะแต่ว่าราคากับราคาดีราคางามอยู่เนาะพ่อเนาะบ่ได้สูงเกินไป
ถือว่าซอย ครับ ค่าบ่สูงเกินไป
ค่ะ
ยุคสมัยมันละตามยุคตามสมัย
ยุค ตามยุคตามสมัยเนาะแต่ลูกสาวซีว่านี่ก็งามแต่ว่างัวแม่นี่ก็งามแห้งเด้อค่ะงามอีหลี ซื้อหนึ่งได้สองนะคะเบิ้งยางให้เบิ้งยางให้เห็นโชโชจ๋าๆเลยยางงามค่ะทวงทาดีค่ะ งามอีหลีขอบคุณพ่อค้ำค่ะขอบคุณพี่ค่ะ คุณนะอีกแม่นี่เป็นของผู้ใดบุญของพ่อปะจ๊ะ โอ้เปิดไปเท่าไหร่นี่พ่อ
90,000ครับ
90,000เบิ้ง
สาว
สาวจักปีค่ะพ่อ
ว่า21 เดือนครับ
โอ้ซื้อไปนี่พร้อมผสมตัวนี้
ครับลูกCY 096
อ๋อนี่กับลูกสาวCY 096นะคะนี่ ป้าด90,000
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบ90,000สูงอยู่ประมาณ155บวกอยู่ดอกนี่แม่นบ่พ่อ
150
150บ่ ค่ะนี่ค่ะลูกสาวCYนะตัวนี้ สมงามแท้ล่ะ หนังหนา เบิ้งลองหนังเพิ่นเป็นลองเป็นลองเป็นลองเลี้ยงมาดีแห้งเด้อนี่
ไอ้งัวฟันหนุ่ม
เบิ้งค่ะเบิ้ง กกหางสวยเครื่องดำค่ะ บ่มีหม่องตีขาแข้งขาใหญ่ขางามยืนงาม นมกับซีซีนมนมซีลองน้ำไตงาม สรุปงามซะงามดีค่ะ
ฟันน้ำนมครับ
เอา ฟันน้ำนมมาทันโลน
ครับ
เอายิงแขว
โอ้โหแล้วนี่ฟันหน่อยก็เดียวนะครับ ฟันท่านได้เปลี่ยน
ฟันมาทันได้เปลี่ยนฟันน้ำนมแขวยังหน่อยอยู่พอแล้วว่าราคา 90
ไม่ครับ
เปิดไว้ราคาเปิดราคา ราคาเปิดราคาอยากได้ต่อรองได้อีกนะนี่ เพิ่นบอกให้หนูว่าให้หนูทายไกลๆให้เบิ่งงัวเพื่อที่จะได้ตัดสินใจซื้อได้นะคะไอ FC เพิ่นว่าหนูก็ทายให้ไกลๆเนาะทายไกลทายไกล ให้เบิ่งค่ะ เพื่อว่าสิได้สนอกสนใจอยากได้เนาะค่ะ แต่ขันซื้อไปก็บ่ผิดหวังดอกตัวนี้งามอีหลีค่ะพ่อ
ประกันตำหนิกุยาง
ค่ะ ประกันตำหนิสุยางค่ะ ฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
090
090 ค่ะ
841
841 ค่ะ
1765
1765 ค่ะพ่อยังนะจ้า
ห้อยยุ่นอำนาจครับ
หอยยูนอำนาจนะคะ
เจริญครับ
งัวอยู่อำนาจเจริญนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาได้นะคะส่งจากกิโลนะจ้า
100 โลครับ
ราคานี่ส่ง100 กิโลนะคะ แต่ว่าก็ต่อรองได้อยู่ เกิน100 กิโลก็ซอยน้ำมูกน้ำมันกันไปเนาะพ่อเนาะจังหวะกันเรื่องการซอยการหากันเนาะ <laughs> ค่ะพ่อเปิดไปเท่าใดเนี่ยงามๆนี่
แม่บ้านครับแม่บ้าน
โอ้แม่ท้องตัวนี้
ท้องแม่ท้อง
ท้องจักเดือนเหรอ
ท้อง5 เดือนกว่าแล้วครับ
โอ้ท้อง5 เดือนกว่าแล้วนะคะแม่
ตัวหน่อยนี่ไก่อะไร
บ่หนูเพิ่นบอกว่าให้หนูถ่ายให้เห็นหมดโตไกลๆแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายไก่อีกเทื่อนึงอยู่จ้ะ นี่ค่ะพ่วงหางามนะคะ
ว่าลูกของผมครับ
อ๋อลูกที่สองเครื่องดำค่ะ ลูกที่สองค่ะ
ครับ สม
หนังหนังหนา
กาเลสครับ
ผสมกาเล็ดมีใบมีหลอดปะคะ
มีครับมีครับนี่ครับ
นมซีซีนมค่ะ ใบหลอดมีค่ะ
โอ้เอาขึ้นนะ
โอ้ผสมเคฟ68ไว้
ครับครับครับข้าวอุดข้าวเรียบร้อยครับเนี่ย
อุลตราซาวด์เรียบร้อยนะคะ
ครับ
9 มิถุนา65คลอด 19 มีนา66นะคะ
นี่ใกล้จะออกเลยตัวนี้ฮอดเดือนมีนาก็ออก
ถ้าหลอก
5 เดือนกว่าแล้วครับ
ได้หาเดือนกลัวใบหลอดครบนะคะ ประกันทองประกันตำหนิ
ประกันตำหนิครับประกันทองครับ โอ้ประกันตัวผู้ตัวแม่
อู้นี่ค่ะหนางามเด้อ
สูง150บวกครับ
โอ้สูง150บวกหนางามค่ะ แข้งขาดีค่ะร่องน้ำไตดีค่ะ
มาแล้วผมแปด
เล็บดี
มันออกเรื่องวัตถุโตอ่ะ แต่ให้ลูกเล็ก
ค่ะ สวยค่ะ งวดตัวนี้หนังหนาหนาทองหาเดือน ซื้อหนึ่งได้สองค่ะ
ครับ
พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
063
063 ค่ะ
024 8554ครับ
8554 ค่ะพ่อยังนะจ้า
ครับ พ่อเปียกครับ
พ่อเปียกงวดอยู่ใสจ้า
อำนาจครับอำนาจ
อำนาจส่งจากกิโลจ้า
100 โลฟรีครับ100 โลครับ คุยกันครับ
<laughs> พ่อบอกว่าราคาแบบมั่นใจ100 โลฟรีค่ะ เกินนั่นเกินนั่นจะค่อยว่ากันเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่
โอ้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 แล้วฟาวไปใส่นี่ โอ้ แล้วฟาวไปหาแม่พ่อขอบคุณหลายๆนะจ้าขอบคุณค่ะพ่อ
จังราคาเดี๋ยวราคาไปจังผม
ราคาบอกเราเด็บอกไป
พี่จะคนบอกราคา
เอาติหนูก็ว่าอยู่
เปิดร้านเป็นไหน
พ่อเปิดเท่าใดนึกว่าเมนูถามแต่ที่แรกแล้ว
68,000ครับ
โอ้ 68,000ค่ะ ราคาบ่ถามมีแต่ถามเรื่องเบอร์โทร <laughs> โอ้ยแต่อยากหัวเจ้าของเนาะ <laughs> หนูก็ว่าอยู่อู้หนูถามต้นคลิปไปเนาะหนูก็สงสัยอยู่เด้หนูว่าสิถามทวนอยู่ ค่ะ ราคา68,000ค่ะ แม่ทองทองเคฟ68ไว้หาเดือนแล้วนะคะ อันนี้คือราคาเปิดราคาอยากได้ต่อรองได้อยู่เด้เนาะค่ะเนาะ ต่อรองได้อีกนะนี่ ราคานี่บ่ได้แม่นว่าเปิดเราเอาเลยเด้นี่ต่อได้อีกต่อได้ยังมือพอแล้วว่าเราเจ้าสิขี้คร้านเว้าว่าว่าซั่นว่า <laughs> ต่อได้หมดมือคุยได้หมดมือโทรได้ตลอดเวลาพร้อมแม่นบ่พ่อ ค่ะสนอกสนใจโทรหาพ่อเราได้นะคะพ่อเปียกค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ <laughs> โตดหลายๆค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นลืมหน้าลืมหลังสิล่ะ ลงหน้าลงหลังตัว เอาคืองามแท้แล้วยืนจึงถึงอยู่ผู้เดียว บ่มีเชือกบ่มีหยังพร้อมเด้นี่ งัวไผ งัวไผคะนี่ เอาแล้ววงมาแล้วมายืนอยู่ผู้เดียวเสือกกับบ่มียืนงามแห้งเนาะ ยืนงามงัวตัวนี้ แต่ว่าบ่มีเจ้าของค่ะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> หนูเห็นงัวตัวหนึ่งงามๆหนูสิไปถาม ค่ะ เปิดไปเท่าไหร่เนาะพ่อนี่
35,000
35,000ค่ะ นี่คือ35,000ค่ะ โอ้ สาวจักเดือนแล้วเนาะพ่อ
ปีกว่าครับ
สาวปีกว่าค่ะ 30,000ลูกหยังนี่ ลูกอีหยังคะ
จักมันสมจักมันเป็นลูกของหยังครับ
โอ้ แต่เป็นลูกหยังค่ะ แต่ว่าก็งามอยู่ อาจจะเป็นลูกข้างบ้านก็ได้ แต่ว่าก็งามอยู่ เครื่องดำค่ะ หางดีค่ะ
ลูกหลอดอยู่ครับ แต่ว่าบ่
โอ้ เป็นงัวลูกหลอดนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้จักพ่อซื่อๆ ค่ะ งัวสูงอยู่ประมาณ135บวกอยู่ ค่ะ พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
080
080จ้า
72
72ค่ะ
66
66โอ้
392
392ค่ะ ค่ะ พ่อหยังนะจ้า
พ่อน้อยครับพ่อน้อย
พ่อน้อยงัวอยู่ไสพ่อ
อยู่ยโสเขานี่แหละครับ
งัวอยู่ยโสส่งจักโลพ่อ
ก็ส่งบ่เกิน50โลหรอกครับ
ส่งบ่เกิน50โลนะคะบ่ได้สนอกสนใจโทรหาพ่อน้อยได้ราคานี่ราคาเปิดราคาอยากได้ต่อรองได้บ่พ่อ ได้น้อยนึงค่ะพ่อแล้วบ่ได้เปิดไปแพงนะคะ ได้สนอกสนใจโทรหาพ่อแล้วค่ะพ่อแล้วบ่ได้พลาดหลายนะคะราคานี่พ่อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณค่ะ อันนี้งัวผูนะคะ ตัวนี้ งัวผูค่ะ แต่ว่าอ้วนแห้งเด้องัวผูตัวนี้ อู้นึกว่ามันงัวแม่ที่แรกหนูเห็นเนาะทรงแล้วคืองัวแม่ อ้วนลึดจืด ถามเลข นี่ค่ะสายเลแม่ลูก55,000พอคนว่า โอ้นี่สายหูนะคะ สายหูค่ะ แต่ว่าไม่เห็นเจ้าของเนาะได้เห็นตาหนาเอาสิท้ายเบิ้งให้เบิ้งหนาสำหรับผู้มักสายหูนะคะบ่ต้องหูราคาเห็นตาหนาก็พอ เห็นหน้าให้หายคิดถึงเพิ่นว่า <coughs> งัวสายหูนี่พ่วงหางเขาจะสวยเนาะ โค้งสางเขาก็ได้ แต่หูก็เพิ่นว่า คุณนะคะซ้ายหูนะคะนี่ มันขึ้นอยู่กับคนชอบเนาะ นี่ค่ะ ไม่เห็นเจ้าของดอกค่ะ แต่ว่าเห็นแตะงัว เบิ่งเอาแตะงัวเด้อ ขอบไปแล้วค่ะ วันนี้ก็สิ ไปล่าไปกับบรรยากาศเนี่ยค่ะ เพิ่นมาทันได้แล้วเขาแล้วน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าแล้วเขาแล้วน้ำแล้วก็คืองัวก็คือสิเต็ม แต่ว่าแม่นงัวน้อยก็เน้นคุณภาพค่ะ สนามนี่งัวงามอีหลีงัวหลายอะงัวงาม คือจังขัดมานี่ล่ะตลาดนี่ รู้สึกว่างามสุดโตแล้วก็มาเทื่อใดก็บ่ผิดหวังนะคะ <laughs> ไปค่ะ กะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆไปนี้เด้อค่ะ บ่ต้องหักหลายหักน้อยๆแต่หักโดนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ